เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย
เอาไปก่อนรับน้ำไปก่อน
อืม
เรายังมีอีกหลายโครงการจำไม่ได้เหรอ ว่าแต่วิ่งเร็วขนาดนี้เนี่ยเราเป็นนักกีฬาทีมชาติปะเนี่ย
หืม
ถ้าใช่ที่ธรรมศาสตร์เขามีโครงการนักศึกษาผู้มีความสามารถดีเด่นทางการกีฬาเหมาะสำหรับสายกีฬานักกีฬาทีมชาติตัวแทนเยาวชนทีมชาติหรือใครก็ตามที่เคยได้รับรางวัลการแข่งขันกีฬาตามที่เขากำหนดไว้ก็สามารถยื่นเข้ามาได้เพียงแต่นอกจากเรื่องของกีฬาจะเด่นแล้วเนี่ยเรื่องของผลการเรียนก็ต้องไม่แพ้กัน จี แพค ต้องไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ เป็นไงพอฟังแล้วรู้สึกสนใจอยากยื่นเข้ามาบ้างไหม
สนใจนะ แต่ตอนนี้เหนื่อยมากเลย ขอพักก่อนได้ปะ
พักไม่ได้อะเขาเขาเขาจ้างเรามา <laughs> เราต้องไปต่อนะเดี๋ยวมีหลายโครงการนำไปแล้วนะโครงการเออนั่นแหละถูกต้อง อ่ะเรามาต่อที่โครงการต่อไปเลยไหม
ค่ะ
ว่าแต่เรานี่เป็นเด็กกิจกรรมปะเนี่ยเพราะว่าทรงเรานี่หน้ากิจกรรมมาจ๋ามากเลยอะ
กิจกรรมยังไงเหรอคะ
กิจกรรมที่มันเป็นประโยชน์เพื่อส่วนรวมกิจกรรมเพื่อสังคมอะไรเงี้ยเราเคยทำบ้างไหม
อ๋อเคยเป็นนักถูพื้นดีเด่น ทุกเวรวันอังคารค่ะ
นักถูพื้นเด่นทุกเวรวันอังคารเลยต้องวันอังคารเท่านั้นด้วยใช่ไหมแต่ว่ามีอีกไหมแบบว่ากิจกรรมเพื่อส่วนรวมอย่างเช่นแบบเข้าค่ายเอออะไรแบบนั้นอะ
งั้นเคยเข้าค่ายธรรมะค่ะ
เข้าค่ายธรรมะโอ้ อนุโมทนาสาธุเลย มีอีกไหมกิจกรรมอื่นอะไรเงี้ยเข้าค่ายไม่แย่นะแต่ว่ามีอีกป่ะ
อันอื่นเหรอคะ
ใช่
งั้นก็อ๋อเคยเป็นจิตอาสาช่วยโรงเรียนค่ะ
จิตอาสาช่วยโรงเรียนนั่นแหละที่อยากได้ยินสำหรับใครนะครับที่เป็นสายกิจกรรมทางธรรมศาสตร์เนี่ยก็มีโครงการรับนักเรียนพลเมืองจิตอาสาเพียงแค่คุณเนี่ยนะครับเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไม่ว่าจะเป็นทั้งในหรือนอกเรียนก็ได้ก็สามารถยื่นเข้ามาได้นะครับเพียงแต่ว่าจะต้องมีเอกสารรับรองหรือว่าลายเซ็นรองรับจากอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยจะดีมากนะจ๊ะ แล้วเรารู้ไหมที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเขามีโครงการรับนักศึกษาธิการด้วยนะ
ที่นี่ก็เปิดด้วยเหรอคะดีจัง
ใช่แล้วที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขามีโครงการดีๆพร้อมเปิดรับทุกความหลากหลายและส่งเสริมทุกความเท่าเทียมขอแค่มีคุณสมบัติตามนี้อย่างแรกเป็นผู้พิการทางการมองเห็นที่สามารถช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันและไม่เป็นอุปสรรคต่อการศึกษาอย่างที่สองเป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในชีวิตประจำวันและไม่เป็นอุปสรรคต่อการศึกษารวมไปถึงสามารถเขียนหนังสือได้อย่างที่สามผู้พิการทางการได้ยินที่สามารถใช้เครื่องช่วยฟังได้และอย่างที่สี่ต้องมี จี แพค ที่ไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ ศูนย์ มาต่อกันที่โครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบทโครงการนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ขอ tagline นิดนึงนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย ขอหยิบพ็อปก่อน อ่ะเดี๋ยวพูดตามพี่นะสาม สอง หนึ่งหนูอยากเป็นหมอ
หนูอยากเป็นหมอ
คิดว่ามันสามารถ bright กว่านี้ได้สดใสมากกว่านี้ได้อ่ะเดี๋ยวขออีกรอบสาม สอง หนึ่งมา
หนูอยากเป็นหมอ
สุดยอดมาก inspire มากเนี่ยแหละพี่ว่าได้แล้วสำหรับน้องคนไหนนะครับที่สนใจจะสมัครโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบทจะต้องเข้าข่ายคุณสมบัติทั้งหมด สี่ ข้อนี้ ข้อแรกคือต้องมีสัญชาติไทยและก็อายุที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี ข้อที่สองเรียนจบหลักสูตรมัธยมศึกษาชั้นปีที่หกจนจบหลักสูตร ข้อที่สามผู้สมัครและผู้ปกครองจะต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในทะเบียนบ้าน รวมไปถึงอยู่ตามจังหวัดที่กำหนดไว้นะครับไม่น้อยกว่า ห้า ปี และข้อสุดท้ายคือต้องมีใบปพหนึ่งหรือใบรบหนึ่ง เยี่ยมไปเลยใช่ไหม ยังไม่หมด มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยังมีโครงการผู้มีความสามารถดีเด่นด้านวิชาการ สอวน และสสวท ด้วยนะ
แล้วหนูเคยไปแข่งงานวิชาการมา พอสมัครได้ปะ
ได้สิ โครงการนี้เปิดรับในรอบ หนึ่งจุดสอง หรือรอบ portfolio หากน้องๆคนไหนที่เคยผ่านค่าย สอวน หรือสสวท มา และมี จี แพ ที ที่มากกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ ก็สามารถยื่นเข้ามาได้ แต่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 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยังมีโครงการอื่นๆที่น่าสนใจอยู่อีกเยอะ ไปไปดูกัน มาต่อกันที่โครงการโควต้าพื้นที่วิศวกรรมศาสตร์หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต เออแต่จะว่าไปลุกแล้วก็ดูห้าวๆดูลุยๆเหมือนกันนะอยากเป็นสาววิศวะป่ะเรา
สนใจดิ ว่าแต่ปีนี้หนูยื่นสมัครได้ปะ
ได้สิ เพราะเขาเปิดรับสมัครรอบที่สองหรือว่ารอบโควต้าแต่ว่าน้องเนี่ยจะต้องเป็นคนที่อาศัยและก็เรียนอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกของโรงเรียนใน สิบสอง จังหวัดนี้รวมไปถึงมีคะแนนสอบ ที แก ที แพ ที ตามที่หลักสูตรและก็คณะได้กำหนดไว้ด้วย
แล้วเกณฑ์คะแนนขั้นต่ำ จี แพ ค ล่ะพี่
สำหรับโครงการนี้ครับไม่มีเกณฑ์คะแนน จี แพ ที ขั้นต่ำนะฮะ เป็นไงฮะโครงการรับสมัครโควต้านักศึกษาธรรมศาสตร์มีแต่โครงการเจ๋งๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมถ้าเกิดว่าน้องสนใจสมัคร เอาเฮ้ยไปไหนอะ
ก็รีบไปยื่นสมัครไง
อะไรนะไม่เห็นได้ยินเลย
หนูจะต้องเข้าเรียนที่นี่ให้ได้เลย
อะไรเข้าๆอะไรนะขออีกทีได้ไหม
โอ๊ย ก็ต้องรีบไปยื่นสมัครเนี่ย จะยื่นยังไง
อ๋อถ้าเกิดอยากจะสมัครต้องยื่นยังไงง่ายมาก สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจจะสมัครเข้าโครงการต่างๆของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ยู แอดมิชชั่น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ยื่นก่อนปังกว่ากับโครงการรับเข้ารอบโควต้าของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์